ทหารของผม จะเอามาม่าที่ไหนกินเอาปลากระป๋องที่ไหนกิน เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่าน ประเทศผม ประเทศผมไม่มีปัญญาทำหรอกไม่มีปัญญา ทำสินค้าเหล่านี้ดอก ทั้งอมตะชูรสตึกไตรกะปิน้ำปลานี้
ล่าสุดนายพลเขมรออกมาพูดถึงประเทศไทยในกรณีที่ประเทศไทยปิดด่านนะครับท่านผู้ชมอ่า ทางนายพลเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่รู้ว่าทางประเทศไทยปิดด่านเพียงฝ่ายเดียวนะครับทาง ผู้เฒ่าหรือว่าทางนายพลคนนี้บอกว่าทางกัมพูชาสุดเสียใจเป็นอย่างมากนะครับที่ไทยทำแบบนี้กับกัมพูชานะครับท่านผู้ชมมาปิดด่านโดยที่ไม่ได้บอกกัมพูชา คิดจะปิดก็ปิดทางฝ่ายนายพลคนนี้ก็ยังบอกว่าเสียใจเป็นอย่างมากครับท่านผู้ชมมาติดตามรับชมคลิปของนายพลคนนี้ฝากถึงคนไทยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทุกท่าน วันนี้ผม พลเอก เตียเสียหา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา และก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมาก รัฐบาลไทยโดยทหารบก ได้สั่งปิดด่านทั้งหมดเลย ทั้งของเขมรนะ ที่อยู่ติด พรมแดนกัมพูชา เขา สร้างปิด มัดละลิงเลยคือหมดเลยอ่ะ แล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียว ไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดี คนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโน อะไรก็ ไปไหนไม่ได้เลยปิดด่าน ผมเสียใจมาก ที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ฝ่ายเดียวมันปรับพงยมพองไม่บอกผมด้วย และรู้ไหมว่าการที่ท่านปิดด่านนี่ มันสร้างความเดือดร้อน ให้พวกผมขนาดไหน อีเรื่องแค่นี้ก็ปิดเนาะ มันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้าน และก็ทหาร นะ ทหารของผม จะเอามาม่าที่ไหนกินเอาปลากระป๋องที่ไหนกิน เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่าน ประเทศผม ประเทศผมไม่มีปัญญาทำดอกไม่มีปัญญา ทำสินค้าเหล่านี้ดอก ทั้งอมตะชูรสตึกไตรกะปิน้ำปลานี้ ผงชูรสนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทย เอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไร โดยเฉพาะทหารผู้หญิงนะ ทหารผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนนะ แล้วไอ้ผ้าอนามัย ก็เอามาจากฝั่งไทย ทหารผู้หญิงผม เขาจะได้ผ้าอนามัยที่ไหนใช้เวลาเขามีประจำเดือน ผู้ใต้บังคับบัญชาผมนี่ทั้งนายทหารผู้หญิงพลทหารผู้หญิงสวยๆนะ สวยนะสวยกว่าทหารไทย แล้วถ้ามันไม่มีผ้าอนามัยอ่ะ มันจะไม่เปื้อนหยดติงติงอะไรอะไร ไปหมดนี้ ไม่มีมนุษยธรรม แล้วจะให้เขาใช้อะไร ใช้กาบกล้วยบ่ ใช้เปลือกแตงโมบ่ หรือใช้ผ้าขี้ริ้วเรา ประเทศนี้ใจดำมากเลยประเทศไทยของท่านนี้ จัดขโม สาขเมงไทยจัดขโม ใจดำมากเลย ไม่สงสารพวกผมเลย ผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใจดอกก็ยังไม่ได้บุกอะไรดอก เอาไปซ้อมรบใกล้ๆชายแดนไทย ใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรก็สู้ท่านไม่ได้ ก็ฉะนั้นเพราะฉะนั้นผม พลเอกเตียเสียหา ใครขอกราบวิงวอน ที่ซีมรัฐบาล ทหารบก อย่าปิดด่านเลย คิดว่าสงสารลูกนกลูกกาตาดำๆด้วย นะ ถ้าท่านปิดไปประมาณเจ็ดวันนี้พวกผมไม่มีอะไรจะแดกแน่นอน ทหารผู้หญิงก็คง ประจำเดือนเรียราดไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะ เออสงสารเขาเถอะเห็นแก่ทหารหญิงของเราด้วย และพวกทหารเสบียงอาหารต่างๆใจโป้งมามา มันก็เอามาจากท่าน เราก็ มาดีกันเนาะเออมาเจรจากันก็ได้ เปิดด่านให้พวกผมเถอะ ผมขอร้อง นะ เรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอก เราเป็นบ้านผีเมืองหนอง พวกผมจะไม่ดื้อแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมสั่งทหารผมกลับบ้านหมดเลย พรุ่งนี้ นะ ฝากไปถึงท่านภูมิธรรมด้วย ตอนนี้ท่านชื่อภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญาต่ำนะท่านเป็นคนภูมิปัญญาสูงเออ นะเปิดด่านให้ผม ปรับทหารบอกทหารให้เปิดด่านให้ผมด้วย ผมเดือดร้อนมากเลย ฝากพี่น้องชาวไทย วิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวก ทหารเขมรอย่างพวกผมด้วย มันจะแลกตองกลอง ตายกันทั้งกองทัพแน่นอน สมหวังเนื้อบาทสนอผมยมหมด เนี่ยกูจะได้ปลากระป๋องที่ไหนกินหมดแล้ว เมื่อวานเหลืออยู่กระป๋องหนึ่งหมด ไปหาซื้อก็ไม่มีแล้วเขาซื้อหมดแล้ว
นี่แหละครับท่านผู้ชมนายพลแก่ๆของเขมรออกมาพูดถึงคนไทยออกมาพูดถึงประเทศไทยในในกรณีที่ไทยปิดด่านไม่บอกเขมรนะท่านผู้ชม <laughs> เขาไม่บอกเขมรตรงไหนนะครับเออคุณมีโซเชียลคุณก็ดูออกอยู่แล้วว่าเขาปิดคุณอยู่คุณอ้างว่าคุณเป็น ระดับ กลาโหมรัฐมนตรีของกัมพูชาแล้วนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชานะครับ ยังไม่รู้อะไรยังมาบอกว่าไทยนี่รังแกไทยนี่ปิดด่านไม่บอกทางเขมรไทยปิดด่าน ฝ่ายเดียวโดยที่ไม่บอกเขมรแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม <laughs> ออกมาบอกถึงความเดือดร้อนของ คนกัมพูชานะท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่า คนเขมร นายพลเขมรคนนี้รู้สึกเสียใจมากที่ประเทศไทยทำแบบนี้นะครับ <laughs> ขนาดยังไม่ตุ๋ยกันนะท่านผู้ชมยังออกมาระบายขนาดนี้นะครับนี่แหละครับคือผลกรรมนะที่ทำไว้กับคนไทยทำไว้กับพื้นแผ่นดินไทยนะครับอ่า กรณีที่ไทยปิดด่านเพื่อตอบโต้ให้ทหารกัมพูชาออกจากอธิปไตยของไทยที่ทหารกัมพูชาลักลอบเข้ามาขุดคูเวตสร้างฐานทัพในดินแดนของไทยนะครับ เพื่ออะไรเพื่ออยากได้ดินแดนของไทยไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายอะไร สามสี่ จุดนะ ที่เขมรอยากได้อ่าแล้วทีนี้มาบอกว่าไทยนี่ทำรังแกเขมรไม่ใช่นะ คุณ เป็นประเทศเล็กๆนะแต่คุณอยากได้ของคนอื่นนะครับ สิทธิ ความเป็นมนุษย์ของพวกคุณอยู่ที่ไหนนะครับอ่า ตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยมี การปิดด่านนะครับอ่าแล้วทีนี้คุณทำผิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สาม นะครับแล้วคุณส่งทหารเข้ามานะลุกล้ำอธิปไตยของคนอื่น คุณสมควรแล้วที่จะได้รับบทเรียนนะครับ